รถถังฝั่งสายไหมมาอีกแล้วครับพี่ๆ คันนี้กระบะตอนเดียวขับเคลื่อน สี่ ล้อ แต่งออฟโรดจัดหนักจัดเต็มหล่อมากเท่มากจะสวยเท่แค่ไหน ไปชมกันเลย
Oh, I got a taste of the good life. Oh, I never let it go. Oh, I, I can't gotta use all my.
สวัสดีครับ แฟนเพจมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งครับ วันนี้พบกับผมเซลป้อเราอยู่กันที่มิตซูพระนคร สาขาสายไหมครับ และด้านหลังของผม คันนี้นะครับมิตซูบิชิไททันตอนเดียวขับเคลื่อน สี่ ล้อ เกียร์ธรรมดา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ต่างกัน ห้าหมื่น นะครับ ใครชอบเกียร์ธรรมดาจัดเกียร์ธรรมดา ใครชอบเกียร์ออโต้ขับสบายไปเกียร์ออโต้ครับ ราคาเพิ่มมา ห้าหมื่น แต่คุ้มค่ามากๆ มี diff lock มาให้จากโรงงาน ตกแต่งแล้วจะหล่อเท่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นกระแสกำลังฮอตฮิตเลยนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยต้องใส่กระจังหน้ากันชนเหล็กแบบนี้นี่กันชนเหล็กของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับเป็นทรงที่สวย V shape แล้วก็มันจะโชว์เนี่ยครับพี่ๆดูนะนะครับมันจะเห็นล้อ แล้วถ้าเราใส่ล้อเป็นแบบล้อแบบออฟโรดล้อดุๆนะก็จะเห็นลายยางนะครับมันทำให้โหดขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยนะครับเป็น V shape เขาจะมีห่วงลากจูงสีแดงๆแบบเนี้ยมาให้ สองห่วง อันนี้ใส่เพิ่มให้นะครับสปอตไลท์คู่หน้านะครับอันนี้เพิ่มความเท่นะครับใครที่ไม่ได้ใช้อย่าไปเปิดเวลาขับถนนปกตินะพี่ๆแสบตานะครับใครที่วิ่งเข้าป่าเข้าสวน อันนี้แนะนำช่วยได้เยอะเป็นออปชั่นไฟหน้าเพิ่มจากไฟหน้าเดิมที่มีอยู่แล้ว เพิ่มความสว่างเวลาที่เราใช้รถในไร่ในสวนจริงๆนะครับหรือวิ่งตามป่าตามเขาเนาะนะครับตามต่างจังหวัดนั่นเอง โลโก้หน้านะครับใส่เป็นสีแดงนะครับคันนี้เนี่ยลืมบอกคอนเซปต์คอนเซปต์ของเขาคือรถคันนี้เป็นรถสีเทาดำแต่งตัดสีแดงทำให้มีความเป็นเอกลักษณ์มีความโฉบเฉี่ยวนั่นเองโลโก้เลือกเป็นสีแดง ที ดับเบิลยู ไอ โลโก้เขาก็เป็นสีแดงห่วงก็สีแดงนะครับแต่ว่าตัวรถสีเทาดำชุดแต่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำด้านกับสีดำเงานั่นเองพี่ๆเลือกได้สกู๊ปหน้าฝากระโปรงอันนี้นะครับใส่เป็นสีดำด้านนะนะครับเพิ่มความหล่ออันนี้ไม่ได้เจาะฝากระโปรงนะครับเราใช้วิธีการครอบแล้วก็ติดกาวนั่นเองนะครับอันนี้คือใช้ได้ยาวๆเลยนะครับไม่มีหลุดแน่นอน อันนี้อย่างดีเลยนะครับลืมแจ้งไปสเปคคันนี้นะครับไททันตัวใหม่ของเราเนี่ยเครื่อง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเทอร์โบไฟฟ้าขับสนุกมากๆเกียร์หก speed นั่นเองนะครับเป็น หก เกียร์เนาะอันนี้ขับสนุกมากๆใครที่ยังไม่เคยลองนะครับสามารถเอาเบอร์ผมเนี่ย add ไลน์นะครับมาทดลองขับได้เดี๋ยวผมพาลองขับกดปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บนี่นะครับต้องมาลองขับไททันเลยแล้วที่สำคัญนะพี่ๆหลายท่านที่ซื้อรถไปก่อนนะครับก็ประทับใจนะครับหลายๆท่านประทับใจมากโดยเฉพาะเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมัน แล้วก็อัตราการเร่งขับดีขับสนุกขึ้นบรรทุกได้เยอะขึ้นรถเนี่ยคันใหญ่ขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้คือไฮไลท์เลย มองขึ้นไปด้านบนครับพี่ๆเราจะเห็นแก๊ปหลังคานะครับอันนี้เป็นแก๊ปที่มีไฟด้วยนะอันนี้เป็นออปชันที่พี่ๆหลายบ้านนะครับกำลังฮิตเลยนะครับก็ มีคันที่แต่งเป็นตัวอย่างเนาะนะครับแล้วก็แต่งตามๆกันไปเลยนะครับสามารถเลือกใส่เพิ่มได้เนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบมาดูด้านข้างกันต่อครับด้านข้างเนี่ยนะครับคันนี้ใส่เป็นซุ้มล้อแบบหมุดนั่นเองซุ้มล้อแบบหมุดสีดำด้านเหมือนกันนะครับคันนี้จะสังเกตว่าใช้สีดำด้านเป็นหลักเนาะนะครับดำด้านไม่ว่าจะเป็นกันชนเหล็กก็เป็นสีดำด้านนะครับสกู๊ปสีดำด้านซุ้มล้อก็สีดำด้านล้อแม็กครับสีดำตัดแดงนะครับล้อนี้ฮิตมากเลยเพราะว่ามันเข้ากับคอนเซปต์ครับสีเทาดำตัดไฮไลท์แดงอันนี้ขอบสิบหกเนาะนะครับไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรเลยนะครับใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ยางเนี่ยนะครับเป็นยาง อาร์ ที นะครับเป็น อาร์ ที เนี่ยเป็นยางกึ่งระหว่าง เอ็ม ที และ เอ ที นะนะครับกึ่งระหว่าง All Terrain และ Mud Terrain นั่นเองนะครับ อาร์ ที ตัวใหม่อันนี้ก็แนะนำเลยนะครับเป็นของ ดีเซนติเนาะขนาด สองหกห้าทับเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ อาร์ สิบหก นะส่วนลายแม็กเนี่ยถ้าเกิดพี่ๆคนไหนไม่ชอบนะครับสามารถดีไซน์สามารถออกแบบนะครับเลือกเป็นลายอื่นได้นะครับมีให้เลือกมากกว่า สิบ ลายแน่นอนขยับมาด้านข้างตัวรถอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ใส่ให้เบ้ามือโลโก้สีดำด้านใส่ให้นะครับหูกระจกอันนี้ดำมาจากโรงงานนะเป็นสีดำด้านนั่นเองบันไดข้างอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นบันไดข้างตะแกรงแบบยาวเป็นของ ที ที วาย นั่นเองนะครับซึ่งก็จะช่วยเรื่องของการทำความสะอาดที่มันง่ายนะครับเพราะว่าเป็นตะแกรงสีดำๆเป็นเหล็กนี้เนาะฉีดฉีดฉีดพวกโคลนพวกอะไรที่มันติดก็ทำความสะอาดได้ง่ายนั่นเองคอกนี่นะครับอันนี้คอกเสมอเก๋งของ ที ดับเบิลยู ไอ นอกจากจะแข็งแรงแล้วนะครับยังได้เรื่องของดีไซน์ที่มันสวยด้วยนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง ดับเบิลยู ไอ ครับโลโก้ก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้เนาะสวยงามอันนี้ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับเป็นคอกที่แบบฮอตฮิตมากๆในตอนนี้นะครับสำหรับด้านหลังครับคันนี้ไฮไลท์เลยนะครับใส่ห่วงลากจูงด้วยใส่ตุ้มบอลอย่างนี้นะครับอันนี้ลูกค้าเพิ่มตังค์เนาะกันชนเนี่ยนะครับเป็นแบบโอบนะครับมีให้เลือกหลายแบบโอบไม่โอบยื่นไม่ยื่นยื่นมากไม่มากนะครับมีสปอตไลท์แบบไหนอันนี้มีไฟส่องทะเบียนให้นะครับเน้นแบบใช้งานนะครับไม่ต้องแพงมากนะครับแต่ว่าแข็งแรงนะยึดเข้ากับชัสซีเลยเดี๋ยวผมพาดูภายในนะภายในเนี่ยบอกเลยว่าเดิมๆก็ล้ำมากแล้วครับเป็นเบาะหนังแล้วก็มีจอ สิบ นิ้วมาให้ด้วยครับสำหรับภายในนะครับ Mitsubishi Triton นะครับทั้งตัวตอนเดียวตัว cab ตัว สี่ ประตูนะครับมีจอมาให้แล้วตอนเดียวเนี่ยให้จอขนาด สิบ นิ้วเลย สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับดู Google Map ได้อันนี้ดีมากๆนะครับแล้วก็มี Diff Lock มาให้ครับมีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับที่ชาร์จมีทั้ง Type C แล้วก็ ยู เอส บี เลยนะครับใครที่ใช้ iPhone หรือ Android นะครับก็มีที่ชาร์จมาให้ช่องจุดบุหรี่ยังมีให้เหมือนเดิมนะแต่ว่าไม่มีไอตัวหัวที่แบบความร้อนและนี่หน้าจอก็ประมาณนี้พวงมาลัยนะครับหล่อเท่มากๆนะครับพวงมาลัยก็ทรงคล้ายๆ Xpander เนาะคล้ายๆ Pajero แต่ว่าปุ่มก็จะน้อยกว่าหน่อยนะครับเป็น multifunction เหมือนกันเกียร์ โฟร์ อยู่บริเวณนี้ครับพี่ๆสามารถเข้าเกียร์ โฟร์ ได้จากบริเวณนี้เลยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี สีขาวสีดำสีเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินเบรกมือประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ขับสนุกแน่นอนนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton เนาะกระจกข้างปรับไฟฟ้ากระจกเอาขึ้นลงเนี่ยออโต้เลยนะครับนี่ฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับก็คือเป็นแบบธรรมดาแบบนี้อันนี้คือเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆบ้านไหนครับกำลังมองหากระบะตอนเดียวนะครับเป็นแบบรถถังฝั่งสายไหม นะครับนี่กระบะตอนเดียวออฟโรดแบบนี้นะครับก็อย่าลืมเอาเบอร์ผมเนี่ยนะครับฮัลโหลกิ้งกังมาสอบถามได้นะครับพี่ๆตั้งงบดาวน์เท่าไหร่ หนึ่งแสน สองแสน สามแสน แจ้งได้เลยเดี๋ยวเราคำนวณให้ตอนนี้มีโปรมอเตอร์โชว์ด้วยชุดแต่งที่ผมรีวิวไปทั้งหมดอันนี้คือโปรโมชั่นแถมช่วงมอเตอร์โชว์นะครับใครที่สนใจนะครับฮัลโหลกิ้งกังมาได้ใครที่อยากทดลองขับก็ฮัลโหลกิ้งกังหรือเอาเบอร์ผมเนี่ยไป add ไลน์ก็ได้นะครับแล้วก็ทักมาสอบถาม location โชว์รูมนะครับโชว์รูมเราเนี่ยมิตซูบิชิสายไหมอยู่ที่ถนนสุขาภิบาลห้าอยู่แถวแถวเคหะอเงินเยื้องๆกับตลาดวงศกรนั่นเองนะครับหรือใครที่รู้จักโรงเรียนสารศาสตร์สายไหมเราอยู่บริเวณฝั่งทางออกนั่นเองใครที่สนใจนะครับอยากได้กระบะแบบนี้นะครับพร้อมชุดแต่งจัดเต็มหล่อๆแบบนี้จบจากศูนย์นะครับก็อย่าลืมฮัลโหลกิ้งกังมานะสวัสดีครับ
Baby, I'm Oh, I got a taste of a good life. Oh, I never let it go. Oh, I, I can't gotta use all my night lives. Oh, I'm gonna do it all. And oh.